มีอยู่ว่า
ฟังคำถามดีๆค่ะ ได้ไหมคะ โอเคค่ะ
คุณจะแนะนำสถานที่ใดให้ผู้อื่นมาเที่ยวจังหวัดนครพนม เพราะอะไร เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงค่ะดิฉันขมวดคำถามแป๊บนึงค่ะฉันอ่านจะงงค่ะ คุณจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใดให้ผู้อื่นมาเที่ยวในจังหวัดนครพนม เพราะเหตุใดนะคะ แต่สถานที่นั้นจะต้องไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวตามคำขวัญของจังหวัดนครพนมเอาใหม่นะคะ
ค่ะ
คุณจะแนะนำสถานที่ใดให้ผู้อื่นที่มาเที่ยวในจังหวัดพนมนะคะ เพราะเหตุใด แต่ต้องไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวตามคำขวัญของจังหวัดนครพนม พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรนูภูไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง ต้องไม่มีในคำขวัญ
ค่ะ
นะคะ
โอเคนะคะ
พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรนูภูไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง ต้องไม่มีในนี้นะคะ เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
อันเขาพูดละลายเด้อยายตอบบ่ได้แล้วนี่ ตกแล้วล่ะนี่หกสิบสี่ปีแล้วก็มันก็จำบ่ได้เลยเนาะ
สถานที่ท่องเที่ยว อยู่ในหมู่บ้านก็ตอบไปเลยค่ะ
เที่ยวบ้าน เลยค่ะ โอ้ยมันก็ลืมเลยเนาะขอโทษหลายๆหลายๆด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แนะนำไปเที่ยวบ้านคุณแม่นะคะ ที่บ้านไหนคะ
บ้านดอนม่วงค่ะ
บ้านดอนม่วงนะคะขอเชิญ
ยายกับเส้นมันมันตกใจนี่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ